รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกลไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
สวัสดีครับกลับมาพบกับผมนิรุตศิริจันยากับรายการที่คุณสามารถจะเป็นส่วนหนึ่งในการที่จะเป็นผู้ให้กับรายการปันฝันปันยิ้มทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไป รอยยิ้มนั้นเป็นพรที่สวรรค์ได้ประทานให้กับมนุษย์ทุกคน แต่มนุษย์อีกหลายๆคนได้ถูกริดรอนสิทธิโดยชอบธรรมจากโรคที่มีชื่อว่า ปากแหว่งเพดานโหว่ แต่ในความโชคร้ายนะครับ ก็ยังมีความโชคดีอยู่เสมอ เพราะว่ายังมีแสงสว่างแห่งความหวังที่เข้าไปช่วยเหลือผู้ป่วยและครอบครัว โดยเฉพาะในขณะนี้ได้มีหน่วยงานหลายๆหน่วยงาน ได้ตระหนักถึงความสำคัญของผู้ที่ป่วยเป็นโรคนี้และได้ร่วมมือกันช่วยเหลือเด็กที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ที่มีฐานะยากจน กับโครงการที่มีชื่อว่า ยิ้มสวยด้วยแพทย์
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้
Mission ของเสี่ยงพิ้วก็คือคงคุณค่ามานานสร้างความสดชื่นร่วมฟื้นชุมชนซึ่งมันเป็นจิตสำนึกของเราอยู่แล้วในการที่จะออกไปและช่วยฟื้นชุมชน ทีนี้นโยบายของผู้บริหารที่เสี่ยงพิ้วเนี่ยก็คือเรามีความคิดว่ามนุษย์ทุกคนเนี่ยเป็น bundle of life bundle ก็คือมีความเกี่ยวพันกัน เกี่ยวพันกันก็คือมันเป็นไปไม่ได้ที่คนหนึ่งดีและ เราดีและคนอื่นจะไม่ดีมันเป็นไปไม่ได้เพราะฉะนั้นเนี่ย การที่แต่ละคนในบริษัทมีจิตสำนึกในการที่จะออกไปที่จะร่วมฟื้นฟูในสังคมที่เราอยู่เนี่ยมันก็จะ นั่นนะคือ CSR ความคิดเห็นที่มีต่อรายการปันฝันปันยิ้มเนี่ยก็คือรู้สึกว่าเป็นรายการที่ดีมากคือเป็นรายการที่ดีมากเพราะว่าเป็นรายการที่ให้โอกาสโดยเฉพาะอย่างยิ่งเด็กที่เกิดมาแล้วก็มีปัญหา ทางด้านร่างกายอย่างเทปที่1ที่เห็นเนี่ยก็คือเป็น จมูกปากแหว่งเพดานโหว่นะคะ
โรงพยาบาลยันฮีจัดทำโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์นี้ขึ้นมาด้วยวัตถุประสงค์อะไร และผู้ป่วยปากเหว่งเพดานโหว่นี้จะได้เข้ารับการรักษานั้น มีเกณฑ์อย่างไร เราตามคุณอ้นสราวุธมาทองไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยครับ
ขอบคุณมากครับอนิงครับ ตอนนี้นะครับอ้นมาอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับ และจากบริเวณนี้อีกไม่ไกลจะถึงบ้านของน้องกุ๊กกิ๊กแล้ว น้องกุ๊กกิ๊กเป็นเด็กผู้หญิงต้นเรื่องของเราในวันนี้นั่นเองนะครับ น้องเพิ่งเกิดมาได้ไม่นานนะครับ ประมาณ 3 เดือนเศษๆเป็นเด็กผู้หญิงที่เกิดมาพร้อมกับความพิการ ซึ่งเป็นโรคภาวะปากเหว่งเพดานโหว่ครับ และในวันนี้นะครับผมจะพาทุกคนไปเยี่ยมน้องครับ ไปเยี่ยมน้องกุ๊กกิ๊กกับครอบครัว ดูซิว่าน้องอยู่ยังไง ตอนนี้เป็นยังไงบ้างแล้ว ไปดูวิถีชีวิตของน้องกันนะครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ผมจะขอจากคุณผู้ชมทุกคนในวันนี้นะครับ นั่นคือกำลังใจครับกำลังใจดีๆจากคุณทุกคนนั้นมีค่าเสมอ ซึ่งวันนี้ผมอยากจะขอเอาไปเยี่ยมน้องด้วยกันกับผมนะครับ เชิญครับ
ไม่นาน ฝันรอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล
ฮัลโหล
ไม่นาน
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ โอ้โห มาเยี่ยมนิดเดียวเอง คุยด้วยเอง คุยด้วยนิดเดียวเอง ไม่ได้มีอะไรเลย คุยนิดเดียว
ก็ตอนแรกก็รู้สึกกลัวว่าจะมีปัญหากับลูกเหมือนกัน เกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขา กลัวว่าลูกจะมีปมด้อยด้วย
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
สำหรับโรคนี้แล้วหลายๆคนยังคิดว่าเป็นโรคที่ยังอยู่ไกลตัว แต่คุณเชื่อไหมครับว่าในประเทศไทยเรานี้เด็กที่เกิดใหม่600คนมีโอกาสที่จะเป็นโรคปากเหว่งเพดานโหว่นี้1คน นับได้ว่าเป็นสถิติที่สูงมากทีเดียว ถึงแม้ว่าโรคนี้จะไม่ส่งผลกระทบโดยตรงกับความคิด สติปัญญาและสมองก็ตาม แต่มันได้ส่งผลไปให้กับเด็กที่ป่วยเป็นโรคปากเหว่งเพดานโหว่ ทำให้พวกเขานั้นขาดโอกาส ในการศึกษาที่ดี ไม่กล้าเข้าสังคมเป็นโรคซึมเศร้า และขาดความเชื่อมั่นในตัวเอง
เอาละครับตอนนี้เราอยู่กับครอบครัวอยู่ที่บ้านของน้องกุ๊กกิ๊กแล้วนะครับซึ่ง เราจะได้รู้จักกันแล้วแหละว่าน้องอยู่ยังไงแล้วก็ วันนี้เป็นยังไงบ้างกับครอบครัวนี้นะครับปกติแล้วเนี่ยนะครับคุณแม่น้องอยู่ที่บ้านเนี่ยเราใช้ชีวิตกันยังไงบ้างครับ
ค่ะ ก็น้องเขาก็จะเช้าตื่นมาเขาก็อาบน้ำอาบน้ำแล้วก็เขาจะก็
ครับ ใครเป็นคนอาบให้คุณแม่
แม่ อาบน้ำน้องก็จะเล่นสักพักหนึ่งเขาก็จะร้องหิวนมก็เอานอนเปล
อืม
เขาก็จะนอน ถ้าอากาศเย็นสบายดีก็จะนอนนาน
ครับผม
คือเขาร้อนอ่ะพอช่วงบ่ายๆเงี้ยจะงอแงหน่อย
อืม ครับผม ชีวิตเป็นยังไงบ้างครับ คือเราตั้งใจไหมว่าจะมีลูกคนที่สองครับคุณแม่
ก็ไม่ได้คิดว่าจะมีนะตอนที่ท้องน้องกุ๊กกิ๊กอ่ะ
โทษครับ ครับ
ไม่รู้ด้วยว่าท้อง
อ๋อ
ก็คือว่ารู้ตอนน้องได้2 เดือนแล้ว
ครับผม
ท้องได้2 เดือนถึงได้รู้ว่าตัวเองท้องก็คือกินยาคุมมาตลอดก็ตอนแรกก็รู้สึกกลัวว่าจะมีปัญหากับลูกเหมือนกัน
ครับผม
แต่ มารู้อีกทีหนึ่ง7 เดือนแล้วน้องได้ 7 เดือนไปซาว
ครับ ถึงได้รู้ว่าเป็นอะไรแบบนี้นั่นแปลว่ามีสองช่วงช่วงแรกคือ ไม่ได้คิดว่าจะมีลูกแล้วแต่รู้ว่ามีลูกตอน2
ใช่
เดือน
ใช่
แต่พอผ่าน2 เดือนนั้นมาแล้วเนี่ย7 เดือนรู้ว่าน้องไม่ปกติรู้สึกยังไงอ่ะ
ใช่ ร้องไห้เลย
ร้องไห้ทุกวัน
<laughs> ร้องไห้ทุกวันเสียใจ
เสียใจเพราะ
สงสารลูก สงสารที่ว่าเกิดมาไม่เหมือนคนอื่นเขา กลัวว่าลูกจะมีปมด้อยด้วยเอ๊ะ
กาย
เอ๊ะ
คุยกับกายดีกว่า รักน้องไหม
นะคะ
แล้วน้องเราไม่เหมือนคนอื่น กายอายไหม อายใช่ไหมแต่รักน้องไหม
<laughs>
อายกับรักอันไหนมากกว่า
นะคะ
แล้วกายรักพ่อกับแม่ไหม แล้วกายรู้ไหมว่าเราจะทำยังไงให้พ่อกับแม่ได้บ้างอะ
อืมอืมคุยคุย
ตอนนี้กายรู้ไหม เพื่อนจะบอกให้ตอนนี้แม่เหนื่อยมาก
เออ อืม
พ่อเหนื่อยมาก สิ่งเดียวที่กายทำได้คือตอนนี้กายตั้งใจเรียนหนังสือและช่วยคุณพ่อคุณแม่ดูแลน้อง เนาะ ดีมากเลยเยี่ยมมากเลย คุณแม่เข้าพาน้องกุ๊กกิ๊กเข้าไปในโครงการของโรงพยาบาลยันฮีได้ยังไงครับ
ก็ทราบจากข่าวประชาสัมพันธ์
ผมถือให้ไหม ยิ้มหน่อยนะยิ้มหน่อยนะ จำได้ไหมนี่คนอื่นแล้วล่ะไม่ใช่แม่ละ ฮะโอเคไหม
มองมอง
แม่อยู่นี่เอง
จ้าเอ๋
แม่อยู่นี่เอง
จ้าเอ
แม่อยู่นี่เอง
๋
<laughs> เอาคืนดีกว่าคืนดีกว่าคืนดีกว่า
ไม่รู้มือ
มามามา
คือได้ทราบข่าวจากโรงพยาบาลด้วยตัวเองหรือเปล่าครับ
ไม่ค่ะข้างบ้านมาบอก ที่อยู่ข้างบ้านคือว่าคนข้างบ้านเขาทำงานอยู่แถวโรงพยาบาลยันฮี
อือฮึ ครับผม
เขาก็เลยมาบอกว่าเออเนี่ยโรงพยาบาลยันฮีเปิด รับโครงการ100 คนนะ
ครับผม รู้สึกยังไงบ้างเนี่ยครับความฝันที่คิดว่าจะทำงานหนักหาเงินเพื่อช่วยลูกตอนนี้คือมันเหมือนกับ
ขึ้นสวรรค์เลย
เราโชคดีอ่ะ
<laughs> เหมือนได้ขึ้นสวรรค์เลยอะ
ทุเลาลงอ่ะทุเลาลงหน่อย
ทุเราเราหน่อยคุณพ่อ
ไม่ต้องเครียด
<laughs>
คือไม่ต้องเครียดแล้วอะ
อืม
เราแบบดีใจมากอะ
ครับ
ดีใจมากแล้วก็แบบ อยากเห็นลูกได้แบบโตขึ้นมาใช้ชีวิตเหมือนเด็กทั่วๆไปคนอื่นเขาอย่างเงี้ย
จะยังไงไม่รู้แต่ผมว่าครอบครัวนี้โชคดีเพราะอย่างที่รู้กันอยู่ว่าเรามีโครงการของโรงพยาบาลมีแค่100
ค่ะ
คน
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยเราเป็น1 ใน 100แล้ว
ค่ะ
แล้วก็เป็นครอบครัวที่โชคดีตอนนี้ก็ <laughs> และตอนนี้น้องก็ อยู่ในโครงการนี้แล้วคุณหมอดูแลอยู่แล้วเคสนี้แล้วก็มีคิวแล้วด้วยนะไปเที่ยวกรุงเทพ ขึ้นรถไฟ <laughs> โอ้ยหน่อยคงจะเสียงดังกว่านี้แล้วเนี่ยแข็งแรงขนาดนี้ตอนแรกเรามานะเห็นตัวเล็กๆนะเห็นตัวเล็กๆจะดูแบบว่าเอ๊ะน้องจะไม่ค่อยแข็งแรงหรือเปล่า
ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มี
สิ่งหนึ่งที่เราเห็นในวันนี้คือครอบครัวนี้รักกันนะครับและเป็นครอบครัวเล็กๆที่มีความฝันที่ยิ่งใหญ่และความฝันนั้น ก็คืออยากให้ลูกของเขามีชีวิตที่ดี เป็นความฝันง่ายๆเท่านั้นเองนะฮะผมคิดว่าเราทุกคนคงรู้สึกถึงความฝันนี้ได้เหมือนกันนะครับอ้าวมานี่นั่งเลย ก็หวังว่า พวกเราทุกคนนะครับจะส่งกำลังใจผ่านโทรทัศน์นี้มาให้กับครอบครัวของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนี้ได้เข้าไปสู่การผ่าตัดกระบวนการรักษาพยาบาลได้อย่างเร็วที่สุดนะครับยังไงผมฝากทุกคนนะครับช่วยลุ้นไปกับผมด้วยนะครับ นะ โอเคไหม
ในช่วงตั้งครรภ์ของคุณแม่ 3 เดือนแรกอันนี้สำคัญมากนะอาจจะไปกินยาหรือว่าไปได้รับเชื้ออะไรที่ผิดปกติ
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
และตอนนี้นะครับอ้นยืนอยู่ที่หน้าโรงพยาบาลยันฮีแล้วนะครับซึ่งที่นี่เป็นที่ที่ดูแลรักษาเคสของน้องกุ๊กกิ๊กนั่นเองนะครับและวันนี้พวกเราทุกคนจะไปรู้จักกับคุณหมอครับไปคุยกับคุณหมอด้วยถึงเคสของน้องกุ๊กกิ๊กนะครับในการรักษาผ่าตัดภาวะโรคปากเหว่งเพดานโหว่เชิญด้านในครับ เชิญครับ
หัวใจไม่มีทางเลือกเดิน แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอ กับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มี
นายแพทย์สิริพงษ์ลัคนาวงศ์ท่านนี้แหละครับ
อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่
คุณหมออยู่พอดีเลยฮะเชิญครับ
อยู่อีกไม่
หมอสวัสดีครับ
ไม่นานในสักวัน
โอเค เอาละครับตอนนี้ผมอยู่ตรงนี้แล้วนะครับอยู่กับนายแพทย์สิริพงศ์นะครับสวัสดีอีกทีนะครับคุณหมอครับก่อนอื่นต้องขอบอกเลยว่าขอบคุณคุณหมอมากที่ร่วมเคสนี้กับเรานะครับผมดีใจแทนน้องกุ๊กกิ๊กที่เขาจะได้มีฝันที่ คือน้องอาจจะยังเด็กแต่ผมมั่นใจว่าทั้งครอบครัวและคุณพ่อคุณแม่เนี่ยต้องอยากให้น้องมีชีวิตที่ดีขึ้นแน่นอนผมรบกวนถามนิดนึงครับคุณหมอเกี่ยวกับอาการของโรคภาวะโรคปากแหว่งเพดานโหว่ครับมันเป็นยังไงครับผม
ครับ ปากแหว่งเพดานโหว่นะครับก็คือแยกกันนะครับมีปากแหว่งแล้วก็เพดานโหว่
ครับผม ครับผม
ปากแหว่งนี่ก็คือการเชื่อมกันของริมฝีปากบนเนี่ยมันเชื่อมกันไม่สนิทนะครับนะก็เลยเกิดภาวะปากแหว่งขึ้น
อืม ครับ
นะครับเพดานโหว่ก็คือว่าที่เพดานปากเนี่ยมันเชื่อมกันไม่สนิทใช่ครับ
ข้างใน แล้วอาการเหล่านี้เนี่ยเกิดจากอะไรครับ
ก็มันแยกเป็น2อย่างนะครับ
ครับผม
อย่างแรกคืออาจจะเกิดจากกรรมพันธุ์ก็ได้นะครับก็คือว่าพ่อแม่พี่น้องเคยเป็นอันนี้ก็เป็นได้นะครับ
อืม อืม
และอีกอย่างหนึ่งคือเกิดจากการที่ในช่วงตั้งครรภ์ของคุณแม่3เดือนแรกอันนี้สำคัญมากนะครับ
ช่วงตั้งครรภ์3 เดือนแรก
ใช่ครับผม
ยังไงครับ
คือช่วง3เดือนแรกเนี่ยจะเป็นช่วงที่ เด็กอยู่ในครรภ์กำลังจะสร้างการเชื่อมต่อของ
ครับผม อ๋อ
ริมฝีปากหรือเพดาน
อวัยวะต่างๆครับผม
ใช่ครับผม อาจจะไปกินยาหรือว่าไปได้รับเชื้ออะไรที่ผิดปกติก็ทำให้เกิดภาวะนี้เกิดขึ้นได้ครับ
กินยาเช่นอะไรครับ
อย่างเช่นยาสเตียรอยด์นะครับยาหม้อยาอะไรที่คนไทยเคยกินกันอันนี้ก็เป็นสาเหตุได้เหมือนกันครับ
อืม อืม ทีนี้มีน้องของผมฮะชื่อน้องกุ๊กกิ๊กตอนนี้ก็อายุประมาณ3
ครับผม
เดือนเป็นน้องของผมไปซะแล้วนะครับตอนนี้นะฮะ
ครับ ครับ
คุณหมอได้ทราบเคสนี้แล้วใช่ไหมครับ
ครับเคยเห็นแล้วครับ
เราต้องทำการกระบวนการรักษายังไงบ้างครับ
ในกรณีน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยเป็นทางด้านขวานะครับเป็นทั้งปากแหว่งและเพดานโหว่ อย่างที่บอกนะครับก็3เดือนนะครับเราควรจะรักษาเรื่องปากแหว่งให้เขาก่อน
อือฮึ ครับผม
ก่อนที่จะรักษาน้องกุ๊กกิ๊กก็ต้องตรวจร่างกายน้องกุ๊กกิ๊กก่อน
ครับ
จะมีหมอเด็กเข้ามาตรวจร่างกายก่อนว่าน้องกุ๊กกิ๊กเนี่ยมีปัญหาผิดปกติอะไรอื่นๆร่วมด้วยหรือเปล่า นะครับแล้วก็พร้อมที่จะได้รับการผ่าตัดหรือยังนะครับ
อือฮึ
หลังผ่าตัดน้องกุ๊กกิ๊กก็จะได้การเชื่อมกันของริมฝีปากเหมือนปกติ
ครับผม
นะครับ แล้วหลังจากนั้นนะครับ รอสักประมาณปีหนึ่ง น้องต้องกลับมาอีกทีหนึ่งเพื่อที่ว่าจะมารักษาเรื่องเพดานโหว่
อ๋อต้องทำทีละขั้นตอนทีละเรื่อง
นะครับ ครับใช่ครับผม ถ้าเกิดเราผ่าตัดน้องกุ๊กกิ๊กเรื่องเพดานโหว่เร็วเกินไปน้องกุ๊กกิ๊กก็จะมีปัญหาในเรื่องของการเจริญเติบโตของกระดูกกรามด้านบน
อืม อ๋อเราไม่สามารถทำทั้งสองอย่างไปพร้อมๆกันได้เหรอครับ
ใช่ครับ
พวกเราได้ทราบแล้วนะครับว่ากระบวนการคร่าวๆในการรักษาพยาบาลเป็นยังไงบ้างผมบอกได้เลยนะว่ามันซับซ้อนแล้วก็ค่อนข้างยุ่งยากมากแล้วก็ละเอียดอ่อนมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ผมก็คิดถึงน้องแล้วก็เอาใจช่วย ขอให้เราฝ่าฟันกันไปด้วยกันผมคิดว่าหลายๆคนที่ดูอยู่ก็คงจะ เป็นกำลังใจให้น้องด้วยเหมือนกันนะครับงานนี้งานใหญ่นะครับขอบคุณคุณหมออีกทีนะครับ
ครับผมยินดีครับ
สวัสดีครับ
ขอแสดงความยินดีกับน้องกุ๊กกิ๊กและครอบครัวนะครับที่ได้รับโอกาสเข้าโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์ของโรงพยาบาลยันฮีโดยปันฝันปันยิ้ม ที่สำคัญมากกว่านั้นก็คือได้เข้ารับการรักษาจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญเฉพาะทางตั้งแต่ผู้ป่วยยังอายุน้อยๆซึ่งมีผลต่ออาการของโรคและทำให้แผลที่เกิดจากการผ่าตัดนั้นที่เราเรียกว่าแผลเป็นนั้นจางลงโดยแทบจะมองไม่เห็นความผิดปกติอะไรเลยนะครับ
ร่วมปันฝันโดย เซียงเพียว คงคุณค่ามานาน
แบ่งความทุกข์ ให้ฉัน จะขอแบ่งฝันให้เธอกับรอยยิ้ม ที่พร้อมจะนำทางไป ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มี
และนี่คืออีกหนึ่งโอกาสหนึ่งที่สังคมหยิบยื่นให้ เพื่อช่วยเหลือแก่ผู้ที่ป่วยเป็นโรคปากแหว่งเพดานโหว่ที่ขาดแคลนทุนทรัพย์ ให้พวกเขาเหล่านั้นกลับมาใช้ชีวิตได้ตามปกติและสง่างามเช่นเดียวกับบุคคลทั่วๆไป คุณผู้ชมก็สามารถเป็นส่วนหนึ่งในการมอบโอกาสเพื่อให้ความช่วยเหลือกับพวกเขาเหล่านั้นได้เช่นเดียวกันครับ เรื่องราวของโครงการยิ้มสวยด้วยแพทย์และการรักษาน้องกุ๊กกิ๊กยังไม่จบลงเพียงเท่านี้ ติดตามชมว่าน้องกุ๊กกิ๊กจะต้องเตรียมตัวอย่างไร ในการจะเข้าไป สู่การผ่าตัด และหลังจากการผ่าตัดแล้ว ชีวิตของน้องกุ๊กกิ๊กจะเปลี่ยนแปลงไปอย่างไรบ้าง กลับมาพบกับผมนิรุต ศิริจันยาและรายการปันฝันปันยิ้มทุกวันพฤหัสบดีเวลา 14 นาฬิกาเป็นต้นไปสำหรับวันนี้ขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากที่ติดตามรับชมผมและทีมงานทุกคนขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักได้มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน